มีฉีดยา อืม ฉีดเถอะฉีดเถอะมีโอกาสฉีดเลยไม่ต้องไปกลัว ไม่มีใครตายเพราะยาเพราะว่าเขามีโรคแทรกซ้อน
ไอที่เขาตาย
แต่ตอนนี้เดินทางลำบากก็ให้มันผ่านพ้นช่วง โควิดหนักๆเข้าไปก่อน ขอให้อย่ามีระลอกสี่ก็พอขอแค่นั้นก็พอเมืองไทยอ่ะเต็มที่แล้วพี่ก็เครียดคิดถึงพี่สาวเป็นห่วงพวกเขาด้วยพี่อ่ะ เป็นห่วงพี่ๆน้องๆเป็นห่วงทุกคนเลยตอนเนี้ย เพื่อนฝูงก็เป็นห่วงเขา พี่ใส่จ้ะพี่ใส่พี่ฉีดยาแต่พี่ไม่เคยทำตัวเหมือนพวกฝรั่งเขา พี่ยังใส่อยู่ พี่กลัวพี่ไม่กล้าหรอก พี่ใครไม่ใส่ปล่อยเขาไปแต่พี่ยังใส่อยู่ แต่ถ้าอยู่กับครอบครัวพี่เขาคงไม่ได้ใส่เพราะว่ามันไม่อยากเป็นแกะดำไง ถ้าอยู่กับครอบครัวเราจะรู้ว่าคนไหนฉีดไง พี่ก็ภาวนาให้เมืองไทยมันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันนี้ภาวนา ขอร้องเรื่องเดียวขอให้ดีที่สุดอยากให้เมืองไทยโควิดหาย มันก็มีเป็นปกติค่ะตอนนี้เรื่องคนอเมริกันเสียชีวิตแต่ว่าน้อยลง มันไม่ใช่มันไอทีวีนี่พี่จะบอกว่าดูข่าวทีวีที่ออกว่าอเมริกันกำลัง หนักภาวะโควิดหนักอย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อถามพี่นี่ มันไม่ได้อย่างนั้นแล้ว อเมริกันตอนนี้เริ่มปลอดภัยแล้ว เสียชีวิตเป็นเพราะว่าเขาป่วยกันช่วงแรกๆไงคนเริ่มทยอยเสียชีวิตบ้างไงเขาช่วงแรกๆที่เขาป่วยกันเขายังรักษาตัวอยู่ ไม่ต้องอย่าไปเชื่อข่าวทีวีที่บอกว่าอเมริกันสาหัสอ่ะไม่จริง เชื่อพี่นี่ อเมริกันไม่ได้สาหัส คนในชาติอเมริกันถ้าใครเดินทางเข้าอเมริกาตอนนี้ทุกคนได้ฉีดยาหมดทุกคนสามารถเดินเข้าไปที่ store ที่เขาออกกฎว่าตรงนี้มีฉีดยานะทุกคนที่มีพาสปอร์ตนะเข้าไปฉีดฟรีได้หมดเลยไม่เสียตังค์ ใช่ใช่ ใช่ไม่ต้องอย่าไปฟังข่าวทีวี มัน พี่ไม่เคยเชื่อข่าวทีวีเลยวันนั้นพี่สาวส่งมาให้ดูแกอเมริกา สาหัสอีกแล้วเหรอบอกเปล่าไม่นะนี่ CDC เนี่ยคือศูนย์ควบคุม โรคระบาดอะไรพวกเนี้ยเขาออกมาประกาศแล้วว่า เลิกใส่ไม่จำเป็นต้องใส่แมสสำหรับคนที่ ฉีดยา อืม อืม ใช่ดูบ้านกกอกเป็นตัวอย่าง อืม อเมริกาไม่ได้แย่อย่างที่ไอ้ข่าวช่องอะไรเอามาออกอ่ะพี่เพิ่งดูเมื่อสัก2 วันเนี้ยบอกว่าอเมริกาทรุดหนักไม่มีอ่ะไม่ทรุดอเมริกาเริ่มปลดปล่อยแล้วเริ่มไม่ได้ใส่แมสกันแล้ว แต่พี่ใส่อยู่ พี่เริ่มติดแมสแล้วตอนเนี้ยพี่ใส่อยู่ ใช่ใช่เขาฉีด ไม่มีอะไรที่อเมริกายัง คนไม่มีเสียชีวิตจากวัคซีนไม่มี มีแต่เสียชีวิตจากคนที่เคยป่วยอยู่คนที่ป่วยล่ะเขายังรักษาตัวเขายังไม่หายกันนะบางคนเขาเสียชีวิตไง เป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปเชื่อสื่อโกหกอย่าไปเชื่อมันประโคมให้คนไทย เกลียด แล้วก็แตกแยกสื่อบ้าบอคอแตก ตั้งแต่พี่มาตาม เรื่องราวของบ้านกกอก ทำให้พี่ตาสว่างกับสื่อไทยมากๆพี่ไม่เคยเชื่อสื่อไทยอีกเลย ตาสว่างเลยพี่อ่ะ อืม พี่ดู YouTube พี่ดู YouTube ทุกวันเนี้ยพี่จะดูพวกน้องๆไลฟ์สดกันแล้วก็พี่ก็โอเคอันนี้เรื่องจริงอันนี้ไม่จริงพี่ก็ ใครบอกให้เกียรติลุงพลเกียรติป้าแตนเกียรติอันนั้นอันนี้พี่ก็ ใช้วิจารณญาณของพี่ดูเอาพี่ก็ว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรทำไมก็ต้องเกลียดเขาด้วย ใช่ใช่พี่เชื่อข่าว YouTube มากกว่าตอนนี้พี่ดู YouTube ไม่ต้องไปฟังมันข่าวไร้สาระ เชื่อตาตัวเองเชื่อหูตัวเองดีที่สุดอย่าเชื่อคนอื่นใช่ คิดวิเคราะห์แยกแยะ ต้องคิดเยอะๆบวกลบคูณหารเยอะๆข่าวมั่วๆไม่สนเลยพี่ ไม่เอาแล้ว เลิกฟังพวกมันละน้ำเน่า ไอ้ ด็อกเตอร์ฟิตก็พี่ก็ไม่ ดูละเมื่อก่อนนี้ก็ตามอยู่ไม่ตามแล้วเลิก หมด หัวใจแล้วนะ จากเทวดาเป็นมาร